สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเลยจ้ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
มากินข้าวปุ้นน้ำยากะทิตีนไก่จ้า
โอ้โห มื้อนี้เป็นแบบเข้มข้นเข้มข้นนั่นได้บ่รู้
แม่นบ่
ลองจ้ะ
โคเลเลยเหรอ
เครื่องแน่นๆเลยได้พี่น้อง อืม ซิมมันก่อนนะ
อืม
อืม
หลังคาคือสิเปิด
อยู่เรือนน่ะร้อนร้อนแต่ว่ามาทุ่งนานี่เย็นอยู่เดะน้องว่า
แม่น
เพราะว่าลมมันพัดเนาะ
มื้อนี้แซ่บๆจักโลกน้องวุ้น
ล้านโลกเลยจ้ะ
อืมแซ่บแรงแม่นบ่
แม่นจ้ะ อืม มื้อนี้กินข้าวตอนจักโมงจ้ะเอื้อยว่า
เก้าโมงจ้ะ
อืม เอ้าเอื้อยว่าคือรู้ว่าเก้าโมง
คาดว่า หรือว่าจริงๆแล้วเรามากินหกโมง
ตอนนี้เที่ยงแล้วเด้อเอื้อยว่า
แม่นจ้ะ กินข้าวเที่ยงก็ได้ อืม มื้อนี้มากินอยู่ ใต้กะลางเถียงเด้อจ้ะ แล้วก็มีเถียงอีกเถียงหนึ่ง มีสองเถียงเนาะจ้ะ แต่บ่แม่นเถียงน้องวุ้นกับเถียงน้องวายดอก
อืม
ลูกชิ้นต้นหาด
เดือดจ้ะ
อืม อืม อันนี้คืออะไรคะน้องวุ้น
ตีนจ้ะ ตีนไก่ น้องมันอยากกินตีน
ตีนหยังล่ะ ตีนหมู
อืม
อืม แซ่บแฮง
มื้อนี้กินฝีมือไผจ้ะ
ฝีมือแม่ค้าจ้ะ
อืม กระดูกลงคอไหม อืมได้อยู่
อ๋อ
บ่ซั้นน้องวุ้นก็เว้าบ่ได้อะเนาะ แต่น้องวุ้นเคยมีเทื่อหนึ่งนะน้ำแข็งคาคอ เกือบตายพี่น้อง ดีนะน้ำแข็งละลายก่อน เอ้ยว่าเคยน้ำแข็งคาคอบ่
บ่จ้ะ
เป็นหยัง
เป็นคนกินแบบระมัดระวัง
เอ้ยว่าตัดน้ำมาใหม่เหรอ
บ่จ้ะบ่
เหรอ
แม่นจ้ะระวังถูกศอกซาแตงน้องวุ้น
เอ้ยว่าตัดน้ำมาใหม่เหรอ
อ๋อ
น้ำมาเอ้ยว่าเหี่ยวกว่าน้องวุ้นบ่แม่นติ
อืม
เนี่ย <laughs> แห้งขางแห้งเตอแบบนี้ <laughs> ตัดเองเลยว่ะ เอาไว้ตัดอะไรอ่ะ ทอนหมุนตัดแหน่
ใช้กรรไกรตัดจ้ะ แล้วก็ตัดอยู่หม้องนี้
อันนี้นะ
อืม
อืมมันนี่กระเด็นสนะ
อืม อืม มือแสบจักหลง
เอาถามเราดีอ่ะถามยังรู้แท้
ลืมฟัง แสบจักโลก
แซ่บล้านโลกจ้ะ แล้วมื้อนี้ก็ว่าแซ่บจักโลกจ้ะ
สองล้านโลกจ้ะ มื้อนี้ระเบ้อบ่ได้มานำเนาะ
แม่นจ้ะ อยู่บนอิ่มแล้วนะนี่
ค่าของหาจ้ะขอคำหนึ่ง ลืมอิ่มละ
ฝากพี่ฝากน้องซื้อของซอยหนูหุ่นกับเอ้ยว่าเนี่ยเด้อจ้า ทางเฮาก็มีสินค้า ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสามอย่างเด้อจ้า มีหน่อไม้ เขียด ไข่ลูกเป็ด ไข่มดแดงจ้ะ
พี่น้องอยากซื้อพี่น้องต้องเฮ็ดแนวใดนี่
ทักแชท add ไลน์ค่ะ
ถ้าพี่น้องเฮ็ดบ่เป็นเด้
เฮ็ดบ่เป็นนั่นน่ะ
ว่าทักบ่เป็นน่ะ
ก็เขียนคำว่าสนใจไว้ข้างล่างเลยเด้อเลยเด้อจ้า
ใต้คอมเมนต์
อืมใต้คอมเมนต์แม่น
แต่ถ้าพิมพ์บ่เป็นเด้น้องเวิร์ด
มันสิมีอันเว้าๆน่ะนะกดตึ๊บสนใจ แต่พี่น้องก็ต้องเว้านำได้จ้าว่าสนใจอันนั้นอันนี้บ่แม่นว่าเขียนสนใจนู่นก็บ่ฮู้ว่าพี่น้องสนใจหยังเด้อจ้า
จ้ะ ร่ำๆรวยๆถูกหวยเลยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ